สวัสดีครับ ผม เค อาร์ บิว นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ กระแสตอบรับของคลิปคุณครูกวน เอออันนั้นแหละเหรอครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับ มันก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ อธิบายนะครับ ว่าผมคิดยังไงกับคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชม โปรดรับชม intro เลยนะครับ ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้องเอ่อฟังความคิดเห็นจากคุณ คุณอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน ผมจะเรียกเขาว่า เออ อะไรวะ จุดจุดจุดคุงแล้วกัน นี่จุดจุดจุดคุงในคิดยังไงกับคลิปนี้งั้นเหรอ ฮึม ตอบสิวะ นี่จุดจุดคุง หูมึงหนวกปะเนี่ย ตอบ อ่ะคุณเรียกผมเหรอ โอเคโอเค เอ่อพูดยังไงดีวะกูไม่เคยมา อืม ก็ผมคิดว่ามันเป็นคลิปที่สนุกดีนะ จากการดูคุณด่าครูเนี่ย แต่ผมคิดว่าคุณควรระวังคำพูดนะ แต่ข้างบนหัวคุณนั่นอะไรอะ ข้างบนหัวผมเหรอ อ๋อ มันเป็น นกฮูกน่ะ มันมาเกาะน้าน่ะ ผมไม่รู้จะออกยังไงดี เอาล่ะกับคลิปด่าครูนะครับ กระแสตอบรับคือ มันเร็วมากเลยฮะ การจับแบบมีผู้ติดตามเพิ่มสักสี่สัก สามคนเนี่ย คือ อะไรผมครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ที่ผม ชื่อช่องของผมเนี่ย ยังเป็น เค เอฟ ยู หนึ่งสองสี่แปด นะครับ โอเคฮะ แบบ คลิปด่าครูอะคือผมก็ไม่ค่อยอยากทำนะเพราะมันการแบบด่าครูอะ อืม แต่ว่านะฮะ คือที่ผมจะบอกนะคือ ผลกระแสตอบรับมันดีมาก แต่ผมยังไม่อยาก ผมไม่ค่อยอยากทำเลยอะ ทำแล้วรู้สึกไงไม่รู้ โอเคตอนนี้ยอดวิวมันก็น่าจะใกล้ๆสี่สิบอะอืม ไลค์ก็น่าสักหกแล้วมั้งหกห้าแหละจำไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดหรอกนะก็แค่นี้แหละ อืม ก็ขอบคุณนะครับ อ๋ออย่าอย่า มาครับนะครับ ขอโทษนะครับ ที่คลิปมันสั้นนะครับ เอ้ยสั้น สั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่ามันแบบมันสั้นอ่ะ อืม แล้วถ้าทุกคนเห็นผมพูดภาษากลางกับภาษา เหนือ ไปแบบผมนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ บ๊ายบายนะครับ